ค่ะถึงอาการของแม่ทุมนิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ต้องบอกว่าจะว่าดีก็ไม่ดีนะ เมื่อวานเนี่ยไปเช็คใหญ่ที่โรงพยาบาลปรากฏว่าจากน้ำหนัก60เหลือ36เหลือตัวนิดเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแต่ก็เดินเหินได้เราก็โอเคแล้วล่ะแต่ก็เหลือความจำที่ยังยิ่งจำอะไรไม่ค่อยได้หนักกว่าเดิมก็อีก
แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนอาการดีขึ้นมาช่วง
มันก็นั่นสิมันหลอกเราไง
ค่ะ
อาการมันดีขึ้นดีขึ้นเราก็ดีใจแต่แล้วมันก็ไปอีกแล้ว
พ่อคะคุณหมอว่ายังไงบ้าง
หมอว่าตอนนี้อาการทางประสาทจากสมองกระทบกระเทือน
เห็นว่าช่วงนี้แม่ไม่ค่อยกินข้าวด้วย
แม่ไม่ทานข้าวเขาคิดไปเองว่าเขาอิ่มแล้ว น้ำหนักมันก็ลงไปจาก15วันหมอเช็คเมื่อคราวที่แล้ว36กิโลกับอีก 5-6 ขีดเมื่อวานไปเช็คเหลือ36พอดีเป๊ะเลยมันลงไปทุกวันทุกวันไม่รู้จะทำไงแล้ว
แบบนี้พ่อต้องอยู่ดูแลใกล้ชิดแม่ไหมคะ
และช่วงนี้วิธีการ
ต้องอยู่ห่างไม่ได้เลยลูก ไปไหนก็เอาไปด้วย
ไม่ทานอาหารเรามีแบบเสริมอะไรอย่างอื่นเพิ่ม
ก็ไม่ทานอะไรก็ไม่ทาน
แล้วแม่ทุมเขากำลังใจดีครับ
เขาก็ได้กำลังใจจากคนรอบข้างจากลูกจากผัวจากญาติพี่น้องก็โอเค
เห็นว่าเป็นอาการของไทรอยด์นี่คือหายแบบหายแล้วร้อยใช่ไหม
แทบจะไม่มีแล้วนะไทรอยด์แทบจะไม่มีตอนนี้เหลืออาการทางประสาทที่เขาคิดไปเองหมดเลยตอนนี้
คุณหมอต้องดูแลยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ต้องคนใกล้ชิดแล้วก็หมอก็ให้ยาไปก็เมื่อวานเอาไปนั่งคุยหมอก็ให้กำลังใจ ให้กำลังใจพ่อนะไม่ได้ให้กำลังใจทุน
พ่อคะคุณหมอมีอันบอกไหมคะว่าจะรักษายังไงต่อไป
บอก ต้องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็พาเขาไปเที่ยวไปไหนแต่ไหนนี่พ่อพาไปไหว้พระเชียงรายเพิ่งกลับมาเนี่ย ก็เดี๋ยวว่าต้นปีเดี๋ยวพอพ่อเคลียร์คิวเสร็จจะพาเขาไปฮ่องกงเขาบ่นอยากไปฮ่องกง
แต่เรื่องการเดินการอะไรคือแม่ก็
เดินแข็งแรงมากแข็งแรงมากแต่หมอว่าแข็งแรงไงแต่มันไม่กินอาหารมันก็ไม่ไหวหมอตกใจว่าน้ำหนักเหลือ36กิโลได้ยังไง
จาก60ใช่ไหม
60
พ่อ
ไม่ทานอะไรเลยลูก
ตอนนี้
แบบนี้เขาต้องให้มาเป็นน้ำเกลืออะไรอย่างงี้แทนไหมคะ
ไม่ก็เป็นอาหารพวกอาหารเสริมแต่ถ้าพ่ออยู่พ่อบังคับเนี่ยก็จะทานบ้างนิดหน่อย
ตอนนี้พ่อกำลังใจดีไหมคะ
มันต้องดีลูกกำลังใจเราต้องดีถ้ากำลังใจเราท้อแท้เนี่ยคนรอบข้างมันก็แย่ไปด้วย ตอนนี้พ่อบอกตามตรงว่าพ่อไม่ได้ห่วงอะไรตัวพ่อเลยนะพ่อห่วงเขาอย่างเดียวเวลานี้